สวัสดีครับ เวลาคุณตื่นเช้ามาคุณทำอะไร ใช่ผมกำลังถามคุณอยู่แหละ คุณที่หลงเข้ามาในคลิปนี้นะ คุณอาจจะตอบอย่างมีสาระหน่อย ตื่นมาก็เล่นเกม หรือถ้าเกิดตอบแบบไม่มีสาระก็แค่ลืมตา แต่ไม่มนุษย์เรานั้นตื่นมาเราต้องฝึกฝนร่างกายให้แข็งแรงอยู่เป็นประจำทั้งขาและแขน ใช่ผมหมายถึงแขน คุณอย่าคิดว่าเราจะเอาแขนไปทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตาม ทั้งเช้าและเย็นทุกคนต่างมีเวลาฝึกฝนเป็นของตัวเอง และแน่นอนครับ ม้าก็เช่นกัน ถ้าเกิดบนโลกนี้มีม้าแดงที่ใช้คำสาปในการต่อสู้แล้วก็ แล้วก็มีม้าเขียวที่ไม่ใช้อะไรเลยในการต่อสู้ ใช่แล้วล่ะ ผมหมายถึงไม่อัพอะไรเลย นอกจาก skill เขียว นี่แหละครับ เทคนิคลับของการฝึกฝน ดึงพลังมันออกมาสิ เจ้าม้าสาวตัวน้อยของฉัน การไม่ยอมแพ้คือการวิ่งของเธอยังไงล่ะ มันเบียวอะไรของมัน หลังจากที่เราผ่านม้าแดงกันไป ครั้งนี้เรามาม้าเขียวกันบ้าง เฮ้ยเป็นอะไรที่แบบดูจะไม่มีอะไรจะคิดแล้วจริงๆนะปล้นตังโกชิปเราก็ทำไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมปล้นไปแล้วเนี่ย เหลือศูนย์บาทแล้วนะให้ปล้นเนี่ยไม่มีอะไรให้ปล้นแล้วนะเว้ย ทุกคนอาจจะเบื่อ Oguri Cap เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะหาม้าตัวอื่น โอเคครับ ตอนนี้เราได้ม้าตัวอื่นมาแล้ว ต่อไปเราก็จะไปเลือกอะไรที่มันสำคัญสำคัญนะครับผม เนื่องจากผมรู้ว่าในอนาคตมันจะชิบหาย ทุกอย่างก็โอเค เสร็จแล้วนี่คือเซตที่ผมจะใช้นะครับผม เราจะอัพแต่ skill เขียวนะ อันนี้ได้เยอะผมก็เลยจัดมา อย่างที่เราเคยบอกไปว่าเราจะเน้นไปที่ skill เขียว แต่เรื่องการอัพ stat ก็ให้มันเป็นตามยถากรรมแล้วกันนะครับผม ซึ่งมากัดเลยมาทำอะไรของกูวะเนี่ย โอ้ power อืม นอนดึกครับผมนอนดึก เปิดมากูก็โดนเลยครับ สงสัยไอคอนเทนต์อะไรพวกนี้ มึงหยุดทำได้แล้ว เออ ขอรักษาก่อนนะ คนเรามันก็ไม่อยากเป็นไมเกรนตลอดเวลาเนาะ โอเคสำหรับดีทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะครับกับการแข่งขัน Junior Make Debut นะครับผมกับสนามหญ้า พันหกร้อย เมตรนะ ซึ่งการแข่งครั้งนี้จะเป็นการแข่งเดบิวต์ของม้าในรอบ ห้าพัน ปี ที่ต้องพูดขนาดนี้คือแอนิเมชันมันนานสุดๆไปเลย ทุกคนแต่งตัวพร้อมที่จะมาเดบิวต์ครับผมแต่รู้สึกว่า Oguri Cap นี่จัดเต็มมาสุดๆไปเลยนะครับผมหรือรู้สึกว่าเราต้องตั้งค่าแล้วใช่ไหมครับว่าให้โอกุริเราต้องใส่ชุดแบบเดบิวต์มันจะมีอะไรให้ลุ้นครับเดบิวต์ผมว่ามันไม่มีเพราะฉะนั้นเรา skip กันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับออกตัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ skip มัน โอเคตอนนี้โอกุริอยู่ที่สองเป็นที่เรียบร้อยครับผม skip มัน มันมีอะไรให้ลุ้นวะโอเคเราก็มาถึงขั้นนี้แล้วนะ skill เขียวเรามีแค่สองอันเองล่ะ อัพแม่งไว้เลยแล้วกันนี่ กันสภาพอากาศไว้ก่อนเผื่อทุกอย่างจะดีขึ้น เห็นไหมบอกแล้วฝนตกโอ้โห ชนะชัวร์ไหนๆก็ไหนๆขอเข้าไปเช็คก่อนว่า skill ติดไหม แล้วก็ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเค skill ติดไป let's go ทุกอย่าง easy ปะ คนน่ารักมันก็ยังน่ารักอยู่วันยังค่ำบอกว่ามากินข้าวกับผมมา เฮ้ยได้แล้ว skill เขียวโอ้โหน้ำตากูจะไหลเอา skill เขียวมา นั่นแหละโอ้คุ้มนะครับ stat ตอนนี้ถือว่าใช้ได้มากเลยไม่มี skill เร่ง stamina เลยนะครั้งนี้เพราะเราจะไม่อัพโอเคเรามาอัพกันดีกว่าปุ๊บปุ๊บอ่า โอเคครับตอนนี้ทุกอย่างก็ดูดีไปที่เรียบร้อยเนาะ
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน จี วัน นะครับกับเอฟเฟกต์ที่ขึ้นมาช้าอีกแล้วอีกเช่นเคยที่ไม่รู้คลิปนี้จะค้างกับ เอ็น เอช เค นะครับผมไม่ใช่ เอ็น ที อาร์ ล้อเล่นครับผมสนามหญ้านะครับผมระยะทาง หนึ่งพันหกร้อย เมตรนะครับผมผู้เข้าแข่งขันในครั้งนี้นะครับผมเรามีด้วยกันอยู่เออประมาณน่าจะสิบหกประตูนะครับผมตอนนี้มี แอร์คาร์พาซ่านะครับผมที่ถูกจับตามองแล้วก็ไทกิชัตเตอร์นะรองลงมาแล้วก็จะเป็น Oguri Cap นะสำหรับวันนี้ใครจะเป็นคนที่คว้าชัยในครั้งนี้ไปได้นะทำไมกูดูภาพง่วงๆวะเอาล่ะถ้าเกิดนักกีฬาทุกคนพร้อมกันแล้วเข้าที่ ระวังไปเถอะเปิดสิโอเคครับผมตอนนี้ออกตัวช้าแต่ไม่เป็นไรครับผมด้วย skill ของเราที่มีนะครับผมได้ใช้ skill ออกไปแล้วถึงสอง skill นะครับผมจำได้ว่ากู up มาประมาณหก skill ตอนนี้ที่นำอยู่ตอนนี้คือมนุษย์เศรษฐกิจนะครับผมนำตามลงมาคือหมายเลขสองแล้วคุณรู้อะไรไหมที่คิดดู แล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่เจ็ดนะครับผมที่แปดแล้วครับผมดูทรงว่าน่าจะแซงไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดโอกิริกูยังวิ่งอย่างนั้นอยู่นะครับแล้วตอนนี้ช่วงทางโค้งโค้งสุดท้ายแล้วดีแล้วผมอันดับที่แปดเดิมไม่ขึ้นไปไหนแล้วนำอยู่เป็นไทกิชัตเตอร์ครับผมแล้วตามด้วยมาแอคาโรพาซ่าตอนนี้ขึ้นมาเป็นที่เจ็ดที่ห้าแล้วครับผมกดทำไม่ตายไหมดูทรงจะไม่กดนะครับเอากดทำไม่ตายเฉยไปเถอะครับทำไม่ตายเรื่องหนึ่งครับผมวิ่งออกตัวไปแล้วครับผมทุกคนบอกว่าไหนมึงบอกจะไม่มี skill ทองแต่ถ้าไม่ตายกูไม่นับครับผม
เอาแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าการแข่งขัน จี วัน นี้มันงอกมาจากไหนพอดีจะเก็บถ้วยครับผมออกตัวเลยดีกว่า เนี่ยขึ้นหนึ่งเหมือนเดิมชิวๆอ่ะเนี่ยครับผมสามสิบเพชรอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราต้องการขึ้นสิโกชิปนี่สิ่งที่เราต้องการคืออันนี้อัพไป มาได้เวลา skill ออกครบ คุณโดนผลแน่เอาแล้วมาเช็คดูงานของเราก่อนว่า skill ออกไหมโอเคครับ skill ออกเป็นที่เรียบร้อยก็น่าจะมีแรงถึงตอนท้ายใช่ไหมครับเพราะไม่มี skill อะไรให้เร่งเลยนะครับโอ้โห Oguri Cap ยกเว้นท่าไม้ตายของเธอเธอจะทำได้หรือเปล่าเธอขึ้นมาเป็นที่สาม และที่นำอยู่ก็คือ ไซเลนซูซูกะ เราจะทำได้หรือเปล่าไก่ชิบหายพุ่งตัวขึ้นไปแล้วครับผมต่อให้ไม่มี skill เหลืองอันเดือนก็สามารถใช่ใช่ไหมสามารถขึ้นไปได้จริงๆครับผมโอ้โหเกือบไปแล้วนะครับโอ้โหเจอรูดอฟ ประเด็นคือรูดอฟไม่เท่าไหร่แม่นางคนเนี้ยแม่คนเนี้ยคืออย่าขอภาวนาว่าอย่าเอาตัวช้า ขออะไรไม่เคยจะได้เลยจริงๆนะครับแล้วมันขึ้นมาเป็นที่หนึ่งได้ไงวะท่านผู้ชมคิดว่าจะ โดน super creep ที่อยู่ข้างหลังแซงไหมอ่า super creep แซงไปเลยเขามี skill เร่งทางตรงอ่ะคือมันก็แบบโอโกริก็แบบ นิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงขึ้นมาอีกนิดนึงเออขึ้นมาอีกนิดนึงขึ้นมาอีกนิดนึงเออใครชนะ อย่าบอกนะว่า ก็โถเอ้ยหน้าอกซูเปอร์คีมันใหญ่กว่า อยากดู replay จังเลยอะไรกันแพ้เรื่องขนาดเลยเนี่ยเนี่ยเราต้องเล่น up stamina ให้ถึงสักสามร้อยมันก็สี่ร้อยก่อนความชิบหายกำลังจะเกิดขึ้นกับเราแค่เรามีแรงฮึดเว้ยการไม่ยอมแพ้คือเวทมนต์ของฉันเราไปดูผลประกอบการกันดีกว่าออกตัวไปที่เรียบร้อยกับ skill สาม skill นะครับผมตอนนี้นักแข่งของเราได้วิ่งขึ้นมาอย่างสุดกำลังครับผมนำมาด้วยไดวาสกาเลตนะครับผมแล้วตัวประกอบหนึ่งตัวประกอบสองตามมาด้วย Oguri Cap ผมแล้วมาโยโนท็อปกันแล้วก็แอร์กรุ๊ปแล้วก็สเปเชียลวีคนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นตัวประกอบหนึ่งตัวประกอบสองตัวประกอบสามแล้วข้างหลังก็จะเป็นโอเปร่าแล้วก็วอลก้านะครับผมหลังสุดเลยก็จะเป็นทามาโมคอนนะผมสงสัยเล่นสายเอ็นนะครับผมนี่กูประกาศนักกีฬาเสร็จหมดแล้วเนี่ยครับยังประกาศยังไม่เสร็จเลยนะครับ เอาละมาถึงโค้งสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้โอกุริขึ้นมาเป็นอันดับสามนะครับผมจะขึ้นมาเป็นอันดับสองได้ไหมขึ้นมาเป็นอันดับสองเรียบร้อยข้างหน้าตอนนี้ของ Oguri Cap ก็คือไดวาสกาเลตที่มีชุดเรียบร้อยนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าครั้งนี้เราจะแพ้ด้วยการที่ขนาดมันไม่เท่ากันหรือเปล่าครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งเป็นที่ร้อยอีกสี่ร้อยเมตรก็จะถึงเส้นชัยตอนนี้ไม่มีใครหยุดเธอได้แล้วครับผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันทับทับนี่ไม่ได้ up skill อะไรมาเลยเอากุลีวิ่งห่างสามช่วงตัวแล้วครับผมอีกสองร้อยเมตรครับเธอเร็วมากๆเลยครับผมวิ่งไปแล้วครับผมโดยที่ไม่มี skill อะไรเลยการไม่ยอมแพ้คือเวทมนต์ของฉันเว้ยพวกบิวนี้น่าจะเหมาะกับฮารุอุระลานะโอเคถ้าไม่ตายเลเวลสี่ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วเว้ย up ไปเหลืออีกสองอันนี้เดี๋ยวค่อยไป up ตอน ยู อาร์ เอ Final โอเค stat ของเราตอนนี้นะครับผมถึงอาริมาคิเน่การแข่งสุดท้ายก่อนไป ยู อาร์ เอ Final นะครับผม speed อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด stamina อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ Power อยู่ที่ หกร้อยเก้า Gut อยู่ที่ สามร้อยเก้า แล้วก็ Wisdom อยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ นะครับผม stat ตอนนี้วิ่งสนามหญ้าเป็น S วิ่งสนามรองนะสนามยาวเป็น B แล้วก็ Pace Chaser เป็น A นะออกตัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ได้ใช้ skill ขึ้นมาเป็นแค่ skill เดียวเองเหรอครับ Oguri Cap ตอนนี้ซุปเปอร์คีปก็ยังนำอยู่ครับตอนนี้เราไม่เลงใครแล้วเราเลงแค่ซุปเปอร์คีปคนเดียวครับผมขึ้นนำไปสูงสุดตอนนี้ก็คือตัวประกอบหนึ่งตัวประกอบสองนะครับผมตามมาด้วยนาริตะไทชินนะครับผมตอนนี้ก็ถึงโค้งทางโค้งที่หนึ่งแล้วครับผมก็ไม่มีอะไรการเปลี่ยนแปลงก็ได้ขึ้นมาเป็นที่สามโดยที่ไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยครับผมวิ่งเพียวๆนะครับผมการไม่ยอมแพ้ก็คือเวทมนต์ของฉันหลังสุดก็ยังคงสภาพเหมือนเดิมนะครับผมทำไมทาโมโมคอสเขาเล่นสายเอ็นกันเหรอวะเดี๋ยวบอทมันปั้นอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ยสนามรองมันไม่มีอะไรให้พากจริงๆนะเนี่ย
โอเคตอนนี้โอโกริขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งเลยครับผมโดยไม่ทราบสาเหตุว่าขึ้นมาได้ยังไงครับผมขอโทษทีนะแบบนี้ skip ขึ้นมาตอนนี้โอโกริวิ่งโคตรไวโคตรโหดโคตรอันตรายตามหลังมาอยู่ก็คือมาจิโร่แม็กควีนนะครับผมแล้วก็ข้างหลังคือนาริตานะครับผมแล้วตามมาด้วยซุปเปอร์คีปนะครับผมแต่รู้สึกว่าไม่มีใครตามเธอได้จริงๆห่างมาถึงห้าช่วงตัวแล้วครับผมโดยที่ไม่มี skill อะไรเลยผมก็ไม่เข้าใจจริงครับผม
อะไรวะเอาล่ะกับการแข่งขัน ยู อาร์ เอ Final ในรอบ แรกนะครับผมไม่มีอะไรมากครับ skip เลย เอาละครับการแข่งขัน ยู อาร์ เอ Final ในรอบ Semi Final นะครับผมรอบรองสุดท้ายการแข่งขันจะเป็นการ skip เหมือนเดิมครับผม
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมา นะครับผมที่จะเป็นคนดูจากทางไหน ถ้าเกิดคุณดูมาถึงตอนนี้ หรือว่าคุณกำลังกินข้าวและดูไปอยู่ ผมก็ขอบคุณมากจริงกับการแข่งขัน ยู อาร์ เอ Final ในรอบ Final ของเรานะครับ พูดมาขนาดนี้มึงขึ้นโลโก้เสร็จสักทีขอบคุณครับผมนี่เราจะมีอยู่ด้วยกันนักกีฬาเรามีอยู่สิบหกคนนะครับผมมีแต่ในสกาที่อยู่ทางซ้ายนะครับผมที่ทำหน้าดูจะเครียดอะไรมาสงสัยไม่ได้โดน Special Week แล้วก็ลูดอฟนะครับจักรพรรดิดูมีความสุขมากเลยครับผมแล้วก็ Oguri Cap นะครับผมที่ทำไมหูเป็นอย่างนั้นโอเค Oguri Cap ทำหน้าทำตาออกตัวไปที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวใช้ skill ไปหนึ่ง skill นะครับผมหลังจากนั้นตอนนี้อยู่ไปเป็นที่สี่ที่ห้าเร็วๆครับคุณจะได้ประกาศตอนนี้นักกีฬานะครับผมสมกับเป็นนักกีฬาการแข่งนะที่นำอยู่ตอนนี้ก็คือบูบงนะครับผมตามมาด้วยไซเดสกานะครับแล้วก็ตัวประกอบหนึ่งนะครับผมลูดอฟโอเปร่า Oguri Cap ไม่นะ Oguri Cap โดนปัดมาที่แปดนะครับผมที่นำ Oguri Cap อยู่ตอนนี้ก็คือไดวัสกาเลตกับแฮปปี้แล้วก็ตัวประกอบนะครับผมแต่ตอนนี้โอเปร่าก็พุ่งขึ้นมาแล้วโดยไม่รู้พุ่งขึ้นมาจากสาเหตุอะไรผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะเรามาดูที่ข้างหลังกันบ้างดีกว่าครับข้างหลังของเราตอนนี้เป็นแอร์กระดอพาซ่าแล้วก็ตัวประกอบหนึ่งตัวประกอบสองตัวประกอบสามตัวประกอบสี่เอ้ยกล้องใจเย็นยังประกาศไม่เสร็จโอเคครับผมข้างหน้าตอนนี้ก็ยังนำอยู่ก็คือบูโบงนะครับผมตามมาด้วยเฮ้ยมึงใจเย็นให้ประกาศเสร็จก่อนโอเคครับตอนนี้ตรงกลางนะครับผมจะมี Oguri Cap เออไดวัสกาเลตแฮปปี้แล้วก็ตัวประกอบหนึ่งตัวประกอบสองนะครับผม
ก็มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
โอเคครับผมข้างหน้าก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมบูบงแล้วก็ลูดอฟนะโอคุริได้วิ่งออกมาข้างนอกวงนะครับผมตอนนี้ถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับผมเราไม่มี skill kitasanblack เราสามารถแซงได้หรือเปล่า Oguri Cap Oguri Cap จะทำยังไงกูก็ไม่รู้นะขี้เกียจพากเลยแต่ตอนท้ายแล้วครับผมลูดอฟได้พุ่งขึ้นไปเป็นที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับผม Oguri Cap ได้ใส่ speed สุดกำลังที่ไม่รู้มันเอา speed มาจากไหนอ๋อ up ไปเกือบพันสองขอโทษทีครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้วครับผม Oguri Cap ตามมาอยู่ก็คือบูบงนะครับผมแล้วก็จักรพรรดิของเรานะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับโอคุริกูไปไกลแล้วอย่ามายุ่งกับกูผู้ชนะการแข่งขัน ยู ไอ Final ครั้งนี้นะครับผมได้แก่ Oguri Cap ครับผมโอ้โห ไม่ว่าจะยังไงแต่ดูกี่ครั้งเธอก็ยังน่ารักจริงๆนะครับผมถึงจะแพ้เรื่องขนาดไปรอบหนึ่ง
นี่ครับผมผลประกอบการของเราถือว่าสุดยอดมากเลยนะขอแคปเป็นให้ลูกหลานได้ดูในอนาคตนะครับผมท่านผู้ชมอาจจะรู้ว่าผมจะพูดอะไรต่อบ๊ายบายครับ